อบูดยาสวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่อยู่ที่หมู่บ้านลูกข้าวหลามค่ะ พี่มินคะวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันคะ
ค่ะวันนี้ก็จะมาเล่นสะบ้ากันค่ะคือสะบ้านี่คือการเป็นการละเล่นพื้นบ้านของชาติพันธุ์ลาหูค่ะ
ค่ะ
ก็คือแบบพี่มินี่นี่เล่นมาตั้งแต่เด็กค่ะ
เล่นมาตั้งแต่เด็ก
สมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ให้เล่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอเวลาตอนเย็นหรือว่าบางวันที่ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปโรงเรียนก็จะเล่นกันอย่างตอนนี้ก็ ช่วงปีใหม่เนี่ยค่ะเราก็จะเอามาทำกิจกรรมให้กับแม่บ้านมาเล่นแบ่งฝันแล้วก็มาเล่นแข่งกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วอย่างตอนนี้ก็ทุกวันตอนเย็นที่ ว่างจากการไปสวนไปไล่มาก็มาเล่นกันค่ะคือก็จะเป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ การเล่นสะบ้านะคะ เล่นเฉพาะผู้หญิงหรือผู้ชายคะพี่มิ้น
ผู้ชายก็เล่นได้ค่ะสามารถเล่นได้ผู้ชายผู้หญิงเลยค่ะ
ผู้หญิงก็เล่นได้เนาะ ค่ะ แต่คือที่นี่เขาเล่นกันทุกเย็นเลย มีตัวเต็งไหมคะพี่มิ้น
ใช่ค่ะ มีค่ะมี
มีตัวเต็งของหมู่บ้านด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูการเล่นสะบ้าของสาวๆลาหูเลยเนาะพี่มิ้นเนาะแล้วพี่มิ้นเล่นเป็นไหม
<laughs> ค่ะ ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
อ่ะได้อยู่ เป็นตัวเต็งหรือเปล่าเนี่ยเราอะ
<laughs> ไม่ค่ะไม่แต่พอเล่นได้อยู่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูการเล่นสะบ้าของสาวลาหูเลยค่ะพี่มิ้นเขาเล่นกันยังไงคะสะบ้า
ใช่ อ่าคือขั้นตอนการเล่นอะคือจะมีสี่ท่านะคะคือเดี๋ยวมาเล่นท่าที่หนึ่งกันเลยค่ะจังหวัดที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ ท่าที่หนึ่งค่ะ อันนี้คือนักกีฬาใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้คือนักกีฬา
อันนี้คือตั้งท่าใช่ไหมคะ
เดี๋ยวใช่อันนี้คือตั้งท่าดูพี่เขาอยู่
อืม อันนี้คือท่าที่หนึ่งใช่ไหมคะพี่มิ้น
ใช่ค่ะอันนี้คือท่าที่หนึ่ง
ท่าที่หนึ่ง เราต้องทำให้มันโดนนี่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันต้องโดน
ต้องโดนเนาะต้องเล็งให้ดีเนาะ
ค่ะ
นี่
คือจะเตียโหรจะโอยจะเตียโหรนี่
ทำท่า เราต้องย่อขาอย่างนี้ด้วยเหรอคะพี่มิ้น
โดนได้แล้วหนึ่ง ไปท่าต่อไปได้เลย เดี๋ยวลูกพี่น้องพี่
อ๋อ ค่ะ
ลองโยนดูก่อนก็ได้
ไม่รู้ทำท่า
ทำ <laughs> ทำอย่างนี้แล้วก็ย่อนิดนึงแล้วก็โย
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
น
โอ้ไม่โดน <laughs> ถ้าไม่โดนก็คือแพ้ใช่ไหมพี่มิ้น
ไม่ ยังไม่แพ้เพราะว่าในทีมเราก็มีคนโดนแล้วโดนไปสองลูกแล้วสามลูกแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเราก็เริ่ม step ต่อไปได้เลย
ค่ะไป step ต่อไปเลยเนาะพี่มิ้นค่ะพี่มิ้น
ค่ะ ก็ถอดรองเท้าก่อน
อ๋อถอดรองเท้าก่อน
แล้วก็เอาสะบ้าวางบนเท้าอย่างนี้
วางบนขาอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็โยน ไป
อืมแล้วต้องเดินไปถึงตรงไหนคะพี่มิ้น
อันนี้ค่ะอันนี้คือตั้งเส้นไว้
ตั้งเสร็จเราต้องเดินไปใช่ไหม
เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้ว
<laughs> เกือบโดนแล้วเกือบโดนแล้วนะคะ แน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
่
ได้แล้ว
อันไหนคือทีมเราคะพี่มิ้น
หนึ่งสองนี่พี่ที่สามคนแล้วก็เราสองคนมีห้าคน
อ๋อห้าคน
แล้วก็อันนี้นี่คือจะเป็น step ที่สาม
step ที่สามท่าที่สามค่ะ
ท่าที่สาม
ท่าที่สามนี่ทำไงคะพี่มิ้น
ก็คือเอาวางบนพื้นเลย คือเราจะเตะสองจังหวะนะ step แรกคือจังหวะใกล้ๆคือเอาให้ใกล้ที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ดูพี่เป็นตัวอย่างเนี่ยอย่างนี้เตะไปอย่างนี้เลยแล้วก็ ถ้าเลยตรงที่วางอยู่ก็คือเราแพ้แล้วก็ให้เขาฟังเขา มาทำต่อ
อ๋อโอเคอ่ะพี่มิ้นลองดูสิ เราต้องวิ่งตามด้วยเหรอคะพี่มิ้น
ต้องวิ่งตามเพราะว่าจะให้สะบ้ามันเลยนี่ไม่ได้ถ้าเลย ถ้าอย่างเงี้ยเรา ถ้าอย่างนี้ก็คือฝั่งเราแพ้แล้วต้องให้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมาเริ่มต่อ
อ๋อ เพิ่งพูดเองเลยเนาะ
ฮะของบาลาหนูมะ คือถ้าอย่างเงี้ยคือแพ้แล้วนะแต่เนี่ยคือเราจะทำให้น้องพีชไถไปก่อน
แพ้ละ อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวเขา เขาก็อยู่ที่ป่ะ
อันนี้ต่อไปเป็นท่าที่สี่ใช่ไหมคะพี่มิ้น
น้องพี่ ไม่ใช่อันนี้อีกจังหวะหนึ่งอีกจังหวะหนึ่ง
อีกจังหวะหนึ่ง อ๋อ อืม
แล้วก็น้องพี่ยินเลย
สองจังหวะ
ไม่โดน
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเราชนะเนี่ยเราได้อะไรคะพี่มิ้น ถ้าเล่นกัน
ก็คือ ถ้าคือแบบถ้าเล่นกันเฉยๆค่ะก็คือแบบเปลี่ยนฝั่งกันเล่นก็คือแบบหน้าแต้มกันไปไง
นับแต้มกันไปอ๋อ
ค่ะ ถ้าครบ4 step ก็คือได้1แต้ม
ได้หนึ่งแต้มละอ๋อค่ะก็คือเล่นเพื่อสนุกสนานเนี่ยเนาะค่ะ
ใช่ เป็นท่าที่4ก็คือแบบเอานิ้วชี้จับอย่างนี้แล้วก็ดิกลูกสะบ้าไปอย่างนี้
อ๋อค่ะ
คือเอาลูกสะบ้าวางพื้นก่อนน้องพี่ต้องเอาลูกสะบ้าวางพื้นก่อนแล้วก็ดูพี่เขาเนี่ยต้องใช้นิ้วชี้ดิกไป
อ๋อค่ะ
เนี่ย
หรือถ้าไปถึงตรงไหนคะพี่มิ้น
ตรงกลางแต่น้องพี่อย่าให้เลยมาเมื่อกี้นะถ้าเลยมาเมื่อกี้เราแพ้แล้ว
อ๋อย้ายเลย
เขาก็ดิกไปอย่างนี้เลย
<laughs> ไม่เลยก็ไม่ถึงอะเนาะพี่มิ้น
แล้วน้องพี่ก็ดีกรอบหนึ่งดีกรอบหนึ่งให้ได้ใกล้ที่สุด
อีกรอบนึงใช่ไหมคะ โอ้
โอเค ยังไม่เลยยังไม่เลย
ยังไม่เลยยังไม่เลย
ได้อยู่ยังไม่เลย ฮักก็อยู่ไป แล้วลูกพี่ก็ยิงเลย
ยิงใกล้ๆแล้วใช่ไหมคะพี่มิ้น
ยิงใกล้ๆเลย
ลูกไหนก็ได้อุ้ย อุ้ย
เย้โดนแล้วโดนแล้ว
ได้สักที
พี่คนนี้โดนก็ได้
อ๋อ
ก็คือแบบถ้าไม่โดนหนึ่งลูกก็ใช่ไหมถ้าสมมติว่าพี่ไม่โดนแต่พี่คนอื่นโดนอ่ะพี่คนอื่นก็ต้องไปแทนพี่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็จะต้องให้โดนหมด
ค่ะก็คือในทีมของเราใช่ไหมพี่มินอืม
ก็ต้องให้โดน ใช่ค่ะในทีมของเรา ก็สลับกันไปอย่างงี้แต่ถ้าแรกอ่ะคือถ้าใครโดนก็คือแบบได้เลย
อืม
แต่ถ้าที่แรกอะถ้าที่สองก็คือถ้าใครโดนก็ได้เลยแต่ถ้าที่สามถ้าที่สี่อ่ะถ้าสมมุติว่าพี่ไม่โดนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่อีกคนหนึ่งในทีมก็ต้องไปทำแทนพี่เพื่อให้โดนแล้วก็ต้องให้หมดที่วางอยู่อ่ะคือต้องโดน
อ๋อ
ทุกอัน
ค่ะนี่ก็เป็นการละเล่นสะบ้าแบบว่าตั้งแต่สมัยโบราณมาเลยเนาะพี่มินเนาะ
ที่จะได้ ใช่ค่ะใช่
แบบโลกที่ไร้อินเทอร์เน็ตก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งค่ะของสาวๆลาหูนะคะ
ใช่ ค่ะแล้วก็จะเป็นออกกำลังกายในตัวไปด้วยเพราะว่าได้เหงื่อ
ใช่นี่ก็ยืนก็เหงื่อแตกแล้ว
ได้เหงื่อ ได้เหงื่อเยอะ
<laughs> ลุ้นมากเลยอันจริงๆเขาเล่นแบบเป็นการแข่งขันได้เลยนะพี่มิน
ได้เลยค่ะได้เลยก็คือจากการแข่งขันได้เลยคืออย่างช่วงกินวอหรือว่ามีประเพณีก็คือแบบแบ่งฝั่งคือแบบมีผู้ชายผู้หญิงแล้วก็แบ่งฝั่งกันเล่นแล้วก็ซื้อแบบซื้อน้ำซื้ออะไรเลี้ยงกัน
อืม ค่ะ อืมแสดงว่าตอนกินวอลเขาจะมีการแข่งอีกทีหนึ่งก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะพี่มินเนาะค่ะ
ก็มี มี มี มีค่ะมีเล่นสะบ้ามีเล่นลูกขาอะไรก็มี
อืม